สวัสดีค่ะทุกๆคน
ฉากที่ทุกคนเห็นในขณะนี้เป็นฉากขนาด 4.8 เมตร โทนฟ้าขาว ตามสไตล์ที่เจ้าสาวเลือกเลยค่ะ กว่าจะได้ฉากแต่ละฉากไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เตรียมของตั้งแต่ก่อนวันงานอาจจะ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ หรือบางงานเตรียมเป็นเดือนเลยค่ะ มาถึงเราก็เคลียร์สถานที่วางโครง วันนี้เช่นกันเราวางโครงกลางแดดเลยจ้า แล้วตามด้วยลงสีเก็บรายละเอียดใหม่ทั้งหมด ติดป้ายชื่อและลงมือปักดอกไม้ค่ะ
ส่วนดอกไม้ที่เห็นกำลังปักอยู่นี้เป็นดอกคัตเตอร์สดค่ะ เพราะเน้นความมีชีวิตชีวามากกว่าดอกไม้ปลอม
จะติดดอกไม้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบ่าวสาวเลือกเลยนะคะ กำหนดได้เลยว่าจะเอาดอกไม้จุดไหนบ้าง สีอะไร ทางเราจัดให้ได้ค่ะ เพราะความชอบของบ่าวสาวแต่ละคนไม่เหมือนกัน บ่าวสาวอาจชอบ ถูกใจเขาแต่อาจจะไม่ถูกใจแขก อันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณบ่าวสาวทุกคู่นะคะ ที่ให้ร้านแวววาวเวดดิ้งได้ให้บริการ ขอให้ทุกคู่มีความสุขมากๆค่ะ
สำหรับบ่าวสาวที่กำลังมองหาร้านจัดฉากดอกไม้ให้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ทักมาหาเราได้ จะมีงบมากหรืองบน้อยทางเราก็ยินดีจัดให้ทุกคู่เลยค่ะ สามารถโทรสอบถามหรือไลน์มาสอบถามได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ